สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมมีรถซีดาน 4 ประตู ยอดนิยมอึดถึกทนของค่ายโตโยต้ามานำเสนอนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 300,000 นิดๆ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาท เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยครับ ไปครับ สำหรับวันนี้เป็นเจ้าคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ตัว 2.0G ปี 2013 ตัวรถเป็นสีเทานะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียด ออปชั่น ฟังก์ชันตัวรถต่างๆ ว่ายังน่าใช้อยู่หรือไม่ และจะตอบโจทย์เพื่อนๆ พี่ๆ ไหม มาชมมันครับสำหรับรุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หลอดไส้ธรรมดายังไม่ใช่แบบ LED นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ 16 เดิมศูนย์นะครับ แต่คันนี้พิเศษนะครับ รัดยางโยโกฮาม่าขนาด 20555 R16 ตัวยางเป็นปี 2021 ดอกยางหนาเอาไว้ใช้ยาวๆครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดเนี่ยติดตั้งมาให้รอบคันเลยนะครับ และสำหรับรถคันนี้นะครับรองรับในส่วนของน้ำมันที่เป็น E20 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังเติม E85 ไม่ได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไม่มีเซ็นเซอร์แต่มีกล้องถอยหลังนะครับ และในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยโอ่โถงกว้างขวาง เก็บของได้แบบจุใจนะครับ ในส่วนของด้านหลังและสำหรับรถคันนี้นะครับ ไม่มีการติดแก๊สมานะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ ผมซีลเซินต่างๆ เดิมๆครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของออปชันและภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยคอนโซลลายไม้แทบจะทั้งคันเลยนะครับผมประตูทั้ง 4 บานแล้วก็คอนโซลกลาง แล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ระบบ central lock มีมาให้ล็อกกระจกมีมาให้ และในส่วนของกุญแจเป็นรีโมทแบบไข ปุ่มควบคุมการปรับเปลี่ยนกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นหนังสีดำแบบ PVC นะครับผมสภาพโดยรวม 95% ทั้งหน้า และในส่วนของด้านหลัง สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังโอ่โถงกว้างขวางตามสไตล์ Toyota Altis ในส่วนของเพดานสวยกริบนะครับ และในส่วนของออปชันต่างๆของตัวรถเนี่ยจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวบอลพามาชมกันครับ เลขไมล์อยู่ 160,000ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับ มีแอร์แบ็ก2ตำแหน่งด้านหน้า ในส่วนของวิทยุเนี่ยเป็นทูดินจากโรงงานได้แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันได และเป็นเกียร์แบบ 7 สปีด ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ2ตำแหน่ง แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะ ในส่วนของเก๊ะทางด้านซ้ายนะครับ มีเก๊ะบน เก๊ะล่าง ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีแตกไม่มีหักคอนโซลสวยๆ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้างบอดี้รถถังด้านหน้า ว่ารถคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมรายงานแบบตรงๆเลยสำหรับรถคันนี้นะมีการแตะหน้ามาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับมีการทำสีมาแล้วนะครับ บางส่วนแต่ว่าไม่ได้ชนหนักนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงรอยตะเข็บต่างๆ ก็ยังสวยงาม และในส่วนของเครื่องยนต์เป็น Duo VVTi ตัว 2.0 นะ เครื่องยนต์ไม่มีสนิม ไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีสั่น ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมทดลองขับในส่วนของสมรรถนะกันต่อไปครับ จากที่ได้ลองขับมาสักระยะในส่วนของรถคันนี้ช่วงล่างถือว่ายังดีอยู่นะครับ และในส่วนของเกียร์ยังเข้า smooth ปกติ และผมลืมแจ้งไปเลยรถคันนี้มีเกียร์ paddle shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้เลยนะครับ และสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจเราขายอยู่ที่ 319,000 บาท ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาท สนใจโทรมาเลยครับ 0968642522 ยินดีดูแลและให้คำปรึกษา ฝากกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ